มาติดน้ำใส่ข้าวค่ะ ข้าว ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้ว แล้วก็ จะติดน้ำใส่เพื่อว่ามันจะได้เหยียบหญ้าเนาะหญ้าที่เราฉีดยาไปถ้าได้น้ำมันก็จะ ตายค่ะมันก็จะตาย เพราะน้ำมันจะท่วมมันเนาะ ท่วมมันกำลังตอนที่มันกำลังเฉาๆอยู่ ค่ะนี่ก็จะพากันมาติดน้ำค่ะ ก็ทำด้วยกันไปก็ไปด้วยกันทำด้วยกัน ตรงนี้คือตรงที่เราปล่อยให้มันล้นข้ามมา เราไม่ต้องไป รอปล่อยน้ำเราจะปล่อยให้มันล้นไปเองค่ะล้นล้นข้ามมา วิ่งนี้ค่ะ วิ่งที่สาม เราจะล้นข้ามมา ก็ปล่อยติดไว้แบบนี้นะคะติดไว้ข้ามคืน ติดข้ามคืน ก็จะล้นไปวิ่งแรกด้วยค่ะล้นไปโน่นเต็มแล้วก็จะล้นกลับคืนมา เป็นข้าวที่เราหว่านกันวันนั้นจ้างเขาค่ะ จ้างให้ ลุงข้างบ้านมาช่วยด้วย แล้วก็ตัวเองก็ช่วยอีกแรงหนึ่งเป็นสามคนเนาะวันนั้นเนาะ ก็ทำด้วยกันค่ะทำด้วยกัน มีอะไรก็ทำด้วยกัน คือไม่ได้ปล่อยให้แฟนทำคนเดียวนะคะ เราก็ทำด้วยกันทั้งคู่ เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันค่ะ ไม่เคยปล่อยให้ทำคนเดียว แต่ส่วนมากก็จะจ้างลูกน้องค่ะ จ้างลูกน้องช่วยเพราะเขาเขาก็ไม่ไหว คนเดียวเขาก็ไม่ไหวก็ต้องจ้างลูกน้องช่วย เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ว่าจะทำคนเดียว เป็นไปไม่ได้ค่ะ แล้วก็เคียงคู่มา ทำด้วยกันมา ตลอดเนาะ ก็มาถ่ายให้ดูค่ะ นกมันก็จะมาคอยกิน แมงค่ะนกกระยาง นกแซงแซว ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็อยู่แต่ในไร่ในนานี่แหละค่ะ ก็จะเข้าในเมืองเป็นบางครั้ง มีธุระไปส่งหลานก็ไปในเมืองค่ะ ก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าคนมันไม่เพ้อฝันมากเกินไป อยู่แบบพอเพียง พอดีพอใจ ก็จะมีความสุขค่ะ อันนี้ไม่ได้คิดหวังอะไรอยู่ไป เพราะว่าเราแก่แล้วเนาะ เราแก่แล้วเราก็อยู่กับลูกกับเต้า ทำมาหากินไปตามประสา ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ทำไปก็เอาไว้ให้ลูก ก็อยู่กับลูก ไม่ได้คิดอะไรมาก นี่เป็นวิ่งแรก ที่น้ำมันดันขึ้นมา ก็จะได้ยินเสียงนกกับเสียงรถอีแต๊กเป็นแว่วๆค่ะ ฝั่งนั้นของลุงเนื่องเขาทำข้าวโพดค่ะ ตรงข้ามกับตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหยอดมุดเหมือนกันขึ้นโตแล้วค่ะ โตแล้วไม่ได้ชักล่อง หยอดมุด เสียงน่าจะเป็นเสียงนกเอี้ยงค่ะ ตรงนั้นนกเอี้ยง ตรงพุ่มนั้นนะ เป็นนกเอี้ยง มันยาวนะมันยาวลงไปนู่นกว่าจะถึงรถอีแต๊ก ก็ยาวลงไปค่ะ งอกละน้ำก็ท่วมมาถึง บิ่งนี้ละเดี๋ยวถ้ามันเต็มมันก็จะไหลกลับคืนไป ข้างล่างนู่น ตรงนี้มันสูง เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆนกไอ้นกเอี้ยงสักหน่อย เดินไปใกล้ๆนกเอี้ยงค่ะ มันเป็น ป่าพง ตรงนั้นมันเป็นป่าพงก็ทำให้นกมาอยู่เนาะ ไปละ ตรงนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้หยอดข้าวโพดลุงย่างเขาจะหยอดข้าวโพดค่ะตรงนี้ น้ำพัดมานะคะขอนไม้ขอนนี้น้ำพัดมาตอนน้ำท่วม เนี่ยขอนไม้ขอนนี้ เบ้อเร่อเลย พัดมาตอนน้ำท่วมเนาะคันซอกคันตรงนั้น ตรงนั้นเป็นคันแม่น้ำไอ้คัน อ่าคลองหลังบ้านเนาะเขาเรียกคลองหลังบ้านท่วมไปหมดเลยนะคะ ท่วมไปหมดเลย ตรงนั้นจะเป็นสะพานที่ป้าไปยืนถ่ายรูปตรงกอไผ่ ตรงถ่ายรูปป้าไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นแหละ ตรงนี้คือเป็นทะเลค่ะตรงนี้เป็นทะเลหมดเลย เราจะกลับบ้านแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อต่อไปด้วย นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ